สวนเบญจกิติสวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพ
ติ
มีพื้นที่รวมกว่า 450 ไร่พื้นที่ฟอกปอดของชาวกรุงเทพภายในสวนนั้นจะมี2ส่วนด้วยกันค่ะคือส่วนของสวนน้ำเบญจกิติที่อยู่ติดกับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติจะเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่และมีทางเดินไว้สำหรับวิ่งเดินและเลนของปั่นจักรยานด้วยค่ะและที่นี่ยังมีกิจกรรมต่างๆ
ไร่ เทพ ค่ะ โดย ค่ะ
ให้ได้ทำมากมาย เช่นกิจกรรมปั่นเรือพายเรือคายักออกกำลังกายปั่นจักรยานหรือกิจกรรมกีฬานานาชนิดที่ศูนย์กีฬาเบญจกิติแบดมินตัน
กิจ เป็ด วิ่ง ไป หรือ แบด
ปิงปอง พิกเคิลบอล ฟุตซอล เทคบอลบาสเกตบอล
บัส
สตรีทบาสเกตบอลวอลเลย์บอล
วอล
และโยคะค่ะอีกส่วนคือส่วนของสวนป่าเบญจกิติที่มีไฮไลท์อยู่ตรงทางเดินลอยฟ้าหรือสกายวอล์กนั่นเองค่ะซึ่งระยะทางนี้มีความยาวเกือบ
และ ที่ ค่ะ
2 กิโลเมตรค่ะสำหรับเดินขึ้นมาชมวิวธรรมชาติสวยๆใจกลางกรุงเทพ
ค่ะ
หรือจะออกกำลังกายก็ได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งยังเดินเชื่อมสะพานสีเขียวไปยังสวนลุมพินีได้ด้วยค่ะที่ห้ามพลาดเลยก็คือมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆค่ะ
ค่ะ แต่
เพราะทางเดินนี้ทำออกมาได้สวยมากๆ
ค่ะ
เหมือนอยู่เกาหลีแบบนั้นเลยระหว่างทางก็จะมีเกาะต้นไม้ที่ไว้สำหรับกักเก็บน้ำสวยและแปลกตามากๆ
แล้ว ส
แต่ถ้าได้มาเที่ยวในช่วงค่ำๆบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะไฟของทางเดินจะส่องแสงสว่างอย่างสวยงามทำให้ยิ่งเหมือนกรุงโซลเข้าไปอีกเลย
ค่ะ ค่ะ
ดูสวยแปลกตาและดูผ่อนคลายไปในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาสวนสาธารณะในกรุงเทพที่มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างให้ได้ทำสวนเบญจกิติที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ดู ค่ะ ที่ อืม และ
สวัสดีค่ะ